สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม MIERI-SAN นะครับ เกมนี้นะครับ มาจากฝั่งไม่มั่นใจว่าเป็นจีนหรือญี่ปุ่นอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือเป็นในตัวนี้แหละ เป็นผีที่อยู่ไฟบนถนนอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมอ่านมันไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยครับ เราอยู่ไหนเนี่ย เป็นเหมือนใบไม้หรืออะไรสักอย่างครับ ด้านบน เหมือนใบไม้เหมือนต้นไม้ใหญ่มาปกคลุมเราอยู่อะ แล้วตรงนี้ก็มีไฟสีแดง ชิงเฉิงโหวไฮโคไฮดิบิฮูไม่ใช่มั่ว อ่านมั่วผ่ายเลยเฮีย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮีย ตัวอะไรวะ อะไรอะอยู่ดีวิ่งใส่เราเฉยเลยวะ วันที่หนึ่ง เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันมองเห็นผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่งมาเคาะที่ หน้าต่าง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคือคนหรือว่าอะไรกันแน่ ฉันบอกพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็เอา เรียกว่าอะไรยันมาแปะที่หน้าต่างครับแล้วก็โดยที่ไม่พูดอะไรเลย เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก แสดงว่าตอนนี้น่าจะโตแล้ว โตขนาดนี้ก็ยังเจออยู่อีกเหรอ บ้า เป็นยันที่เราเก็บเมื่อกี้นี่นี่หว่าใช่ปะ ใช่เลยอันนี้ นี่ครับภารกิจเราขึ้นมาแล้วครับ10 ห้องเลยเหรอวะให้เช็ค10 ห้องเลยเหรอ บ้านแบบทรงแบบว่าเหมือนโดเรมอนเลยวะ อุ้ย เปิดได้ด้วยนะครับ ปิดไปดีกว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วดูมืดอยู่ คำถามคือเราตื่นมาทำอะไร ในช่วงมืดขนาดนี้ อันนี้เป็นห้องของน่าจะเป็นน้องชายเราละมั้ง ไม่น้องชายก็พี่ชาย ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกันนะเนี่ย คือเรานอนอยู่แต่ในห้องเหรอ อันนี้เป็นรูปวาดที่ ใส่ชุดเรียกว่าอะไรกิโมโนหรือเปล่าครับ ชุดแบบนี้ โอ้โหเปิดได้ทุกบานเลยเหรอ ไม่เปิดดีกว่า ป้าจ่ายค่าไฟยังอะ มันมืดขนาดนี้วะ ดูเหมือนจะมี2ชั้นนะครับ แบ่งเป็นค่อนข้างหลายโซนจัดๆนี่น่าเป็นประตูหน้าบ้าน ซึ่งไม่ให้ออกตอนนี้ หน้าต่างเยอะไปบ้านมึงอะ ดูดิ อันนี้ประตูไปไหน โอ้โหไอ้เหี้ย หลังบ้านชัวร์ๆงั้นเดี๋ยวเราดูในบ้านก่อนแล้วกันนะครับ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องตัวนี้ อันนี้เป็นห้องครัวซึ่งมีโต๊ะกินข้าวด้วยติดกับห้องนั่งเล่นเลย มีทีวีแล้วก็เครื่องเล่น DVD ห้องใครวะเนี่ยล็อกอยู่ เหมือนกุญแจอยู่ที่ห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของอยู่ไหนวะ บ้านมึงมืดเกิน ดูงงหมดแล้วเนี่ย ไหนดูบ้านห้องนี้ก่อนแล้วกันครับ อุ้ย เตะบอลเหรอ เฮ้ยนี่น่าเป็นห้องเก็บของหรือเปล่าหากุญแจแป๊บ เฮ้ยมียาด้วย อันนี้ยาแก้ปวดเหมือนเดิม นี่ไงถ้าเปิดได้ต้องมีกุญแจนะครับ โอ้โหนี่ไง เก็บยังไงอะ กดแล้วย่อได้ปะไม่ได้หรอ เฮ้ยมันเก็บไม่ได้หรอวะกุญแจเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่เปิดชั้นปิด ผมว่าถ้าเป็นกุญแจห้องนั้นน่ะทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ กันเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ ดูห้องอื่นก่อน ห้องน้ำโอ้โหมันบ้านมันก็ดูค่อนข้างใหญ่แต่ว่าซอยห้องเยอะมาก มีอ่างด้วย ดูจะประหยัดด้วยนะไอ้เหี้ย เปิดบ้างไม่เปิดบ้างไฟเนี่ย นี่เป็นห้อง อุ้ย งงว่ะนี่ประตูอะไรวะเนี่ย อ๋อสุดท้ายเรามาบรรจบกัน อุ้ยกูดูว่าอะไรเหี้ยต้นไม้ไอ้สัส ต้องเอาแจมาไขห้องนี้แหละแต่ว่าทำไมมันหยิบไม่ได้เนี่ยแหละดิ งั้นอยู่ตรงหน้าแท้ๆต้องหยิบไม่ได้ต้องหาเหลี่ยมดีๆกัน เหลี่ยมเราอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ไม่ได้ว่ะ ไม่ให้กูเก็บแล้วมั้ง งั้น มาดูตรง ฝั่งด้านนี้ก่อนแล้วกันก็ไม่น่ามีอะไรป่ะอ๋อ อันนี้ห้องทำงานพ่อนะครับมันก็ล็อกอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันต่อกับห้องอะไรวะห้องนอนเหรอเอาภารกิจขึ้นมาใหม่ครับให้เราไปที่ ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ มึงมืดไปห้องอ่ะไอ้บ้านอ่ะ ดูดิ แล้วฟิวไหนอยู่ดีจะไปร้านสะดวกซื้อครับเนี่ย สงสัยจะหิวนะผมว่า มืดๆแบบนี้หาอะไรกินวะ ไม่รู้เหมือนทางขวานี้จะโดนบล็อกอยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ให้กูไป ผมไม่ดื้อแล้วจำไว้ก่อนนะนี่บ้านเรา โหแม่งเหมือนกับทุกหลังเลยวะ น่าจะจำไม่ยากมั้ง นี่บ้านใครนะเข้าไม่ได้นะครับ โมเดลบ้านไม่เหมือนกันหมดเลยวะ เงียบปิดไฟเงียบกันหมดเลยน่าจะเข้านอนกันหมดแล้วล่ะ ร้านสะดวกซื้อ นี่ไงโอเคเจอละ อุ้ย เราจะแวะดีป่ะครับคุณผู้ชมเราไปซะหน่อยดีกว่าเอา มันไม่ใช่ทางนี้ ผมจะแวะซะหน่อยร้านบลู ชื่อเอ้ย เดี๋ยวต้องไปบอกพี่ในร้านซะหน่อยแล้วว่าไฟหน้าบ้านมันไม่เอ้ยไฟหน้าบ้าน <laughs> ไฟหน้าร้านไม่ค่อยดี มาปุ๊บก็พริบปั๊บเลยวะ หรือพี่ในร้านเขาแกล้งเราวะ เขาไปซื้อของซะหน่อย พ่อใช้มาซื้ออะไรเนี่ย อ้าว โอ้เข้าเสร็จปุ๊บออกมาไฟแดง ใครไม่มาเล่นอะไรแถวนี้ป่าวะ เรียบร้อยไฟเสียยังไม่ได้บอกพี่ที่ร้านเลย พี่ครับมาดูไฟนี้ด้วยนะครับไฟมันเหมือนจะเสีย บอกกันเขาน่าจะเข้ามาแก้แล้วมั้ง กลับบ้านเลยกว่าไม่รู้เราซื้ออะไรมานะ อันนี้ก็ยังไปไม่ได้นะครับ มันทำทางมันเหมือนแบบว่าให้เราไปได้แต่แม่งไม่ให้เราไปว่ะ ใกล้บ้านเราอยู่อุ้ยเฮีย บริษัทเลย โอ้ยเฮียดักกูหัวมุมเลย นี่ก็ไปไม่ได้แล้วดิ ผมว่าทางนี้แน่นอนทางที่ไม่ให้เราไปเนี่ย เครียดอะ แม่งดักเราเลย เอาไม่ใช่เหรอให้กูไปทางเดิมเหรอ โอ้เชต กูโดนแน่เลยวะ ลืมเอายันมาด้วยรอบนี้ ยันอยู่ที่บ้านมาดิเฮีย นี่มันอะไรวะเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ มันจะแดกกูไม่ได้กูเดินผ่านได้ด้วยเหรอ ไปดูตูดดิ ร่างค่อนข้างใหญ่ ไม่ใช่คนอะ ไปก่อนแล้วกัน เข้าบ้าน เราจะตามฝ่านะครับ ไปได้เฮีย มันจะไม่ตามกูเข้ามาในบ้านใช่ไหมอะล็อกประตูด้วยนะเข้าบ้านอะ ให้ไวเลยครับ การรีบ อุ้ยดนตรียังอยู่ เหมือนว่ามันอยู่ในบ้านเดียวกับเราแล้ว ให้เราเอาอาหารไปเก็บในตู้เย็น ตู้เย็นก็ต้องอยู่ในครัวนี้ดินี่ไง แล้วขึ้นไปนอนโอ้โหเพิ่งเจอผีหลอกผมขึ้นไปนอน อารมณ์ไหนครับ โคตรไม่ได้เลยนะเว้ยล็อกประตูยังโอ้ยเหี้ย ใครเคาะประตูวะ พ่อหรือเปล่า กำลังไปครับ ทำไมมึงเคาะเอื่อยๆเฉยๆอย่างงี้วะ โคตรไม่ปกติเลยวะ มาดิ อ๋อนี่ประตูห้องน้ำผมก็จำผิดผมนึกว่าประตูหลังบ้าน ไม่น่ามีนะ อุ้ยอ๋อนี่เราน่าจะเปิดไว้นะ ไม่รู้เราขึ้นไปนอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อย่านะเฮียกูเสียวหน้าต่างบานนี้มากๆ อุ้ยเฮีย อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอ ไม่ใช่นี่ เอ้า อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หน้าต่างไปไหนครับ ทำไมห้องเหมือนห้องพี่เราเปลี่ยนไปเลยวะเนี่ยใช่เลย กูดูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปนอน อย่านะเว้ยเหี้ย กูขอเข้าไปนอนเถอะ ห้องนี้มียันว่าปลอดภัยอยู่ นอนครับ แล้วใครเอาไฟฉายเข้ามาทิ้งในห้องไว้เอ้ยทิ้งไว้ในห้องวะ วันที่สอง แต่เอาจริงคือเราโดนแต่วันแรกนะเว้ย รอบนี้ไม่มีภารกิจขึ้นวะ ฮะ ในบ้านไฟดับอ่ะ หลอดไฟตรงนี้เสียไปแล้วเนี่ย เช็คก่อน โอ้โหรูปเปลี่ยนด้วยเฮีย เป็นรูปเหมือนใครถือดาบอยู่นะครับ กำลังขออนุญาตลำอยู่ อะไรอ่ะคือมีเสียงเคาะประตูข้างนอกแล้วมันก็ต้องไปข้างนอกอะนะ ไม่ได้ป่ะครับ เหตุผลคือเราตื่นมาทำอะไรกลางดึกวะแล้วบ้านโคตรมืดเลย เราอยู่คนเดียวเหรอสรุปอ่ะ มีโน้ตตรงต้นไม้คืออะไร ฉันคือเมริสา กูต้องอุ้ยเหี้ยกูต้องรู้ไหมไอสัตว์ แล้วกูต้องรู้ไหมนะว่ามึงเป็นใครเนี่ย นั่นไงให้กูเข้าบ้านออกมาหาเรื่องแท้ๆอยู่ในบ้านมันก็ดีอยู่แล้วบอกแล้วว่าอย่าซนไง ค้นหา เรียกว่าอะไรวะเรียกว่ายันอะ ยันมันก็ต้องอยู่บนห้องเราปะวะ ถ้ามันยังอยู่นะ ใช่ไหม บอกกูที่นี่ไงเอามา แค่เราหากุญแจห้อง ไพรินนะครับ เรียกว่าเป็นห้องนอนใหญ่ปะมันจะเรียกว่าอะไรดี น่าจะ feel แบบห้องนอนใหญ่ แล้วผมจำได้ว่ามันอยู่ในห้องนี้ที่เราหยิบไม่ได้ตอนแรกนะครับ เร็วอยู่นะว่าเราเฟี้ยวอยู่ เราพิ้วอยู่นี่ไงหยิบได้ละ เราข้ามขั้นตอนแน่นอนตอนแรกอะนึกได้เก็บไม่ได้นึกว่าบั๊ก ให้เราไปที่ห้องทำงานพ่อนะครับแล้วพ่อไปไหนวะ โอ้โหมุมเนี้ยแบบเพี้ยมากครับบอกเลย ถ้ามีบ้านผมจะไม่ทำนี้แน่นอน ประตูไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ เปิดเข้าไป เอ้าไอ้ที่ห้องทำงานพ่ออยู่ไหนอะไม่ใช่ห้องนี้หรอ ห้องนี้หรือเปล่า เอ๊ะ แล้วประตูห้องอ๋อมันต้องมาประตูนี้เหรอเฮ้ยเฮียอุ้ยสัตว์โอ้โห เฮ้ยเฮียใครวะ โอ้ยเฮียเอ้ยใจจะวาย ใจจะวาย ไอ้เฮีย อย่าจำอย่างนี้ดิวะ ให้เราหาอะไรวะเนี่ยโอ้รกไปหมดเลย มีเครื่องชั่งตรงนี้ด้วยอ่ะพ่อเราทำงานอะไรวะเนี่ย มันบอกว่าเป็นแจกันสีแดง อันนี้ใช่แจกันไหมไม่น่าใช่นะ โอ้โหเฮียอย่างเหลี่ยมไอสัตว์หลบอยู่หลังประตูด้วยนะ คืออะไรวะเอาแจกันไปห้องน้ำทำไม อันนี้มันคือกรรมวิธีอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไล่ผีอะวะเฮ้ย ห้องน้ำอยู่นี่เอง ใกล้ๆเอาไม่อ่ะไม่ใช่ อ้าวคืออะไรอ่ะ หืมเสียงอะไรอะครับ คือยังไงคือเอาโถมาวางแล้วก็ ใส่ยันลงไปแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่รู้นะแต่ว่าให้เราไปนอน อันนี้คือวิธีการไล่ผีเหรอ ไม่รู้แล้วว่า มันไล่ยังไงวะคือยังไงวะไม่เข้าใจเลย กูแค่ไปนอนไอ้เหี้ย นอนนอนนอนเออ เพิ่งรู้นะวิธีการไล่ผีมีแบบนี้ด้วยอ่ะ วันที่3นะครับ ถ้า7 คืนนี่โคตรทรมาน <gasps> เฮีย โอ้บ้านไฟมืดตึบเลยแล้วเมื่อกี้ใครยืนตรงนี้ เราไม่พูดอะไรสักคำเลยวะเจอผีหลอกขนาดนี้แหละ เขามายันปลายเตียงอะเนี่ยเฮียจะขโมยผ้าห่มมึงอยู่แล้ว โอ้ยไฟมันก็ไม่ติด ติดติดดับดับ เฮียไปนะ รอยเหมือนอาจจะ ออกไปด้านนอก แต่บอกให้เราไปหยิบไอ้นี่ก่อนนะยันก่อน ในห้องน้ำ อุ้ยเฮียเสียงอะไรวะ เนี่ยเก็บ โอ้ มันบอกประตูเราหมดเลยวะ เหมือนแบบว่า มึงต้องไปข้างนอกอ่ะ อุ้ยเฮียว้าว อุ้ยเฮีย โอ้แม่งไล่แม่งไล่ไอสัตว์โอ้ ตัน กูจู้ได้ไหมเนี่ยเรียบร้อยเฮียโดน ถ้าออกอยู่ไหนวะหน้าต่างเหรอหน้าต่างชั้นบนปะ กูโดนเจ๊มายืนปลายเตียงอีกแล้ว นี่ล่ะเป็นตัว ได้ปะออกหน้าต่างได้ไหมอะ ไม่ได้โอเค ออกหน้าต่างจริงด้วยเหี้ยโคตรจูกอะ ไปทางไหนเนี่ย ลงทางไหนได้บ้างอะ มันไม่ตามเรามาใช่ไหม รถไฟในหมู่บ้านคือ พังพร้อมกันหมด เหมือนนัดกันมาเลยมันบอกให้เราติด ยัน ที่ไฟสีแดงบนถนนนะครับยังไม่เห็นนะไม่รู้ว่าลงยังไงอ๋อลงได้เลย อันนี้หรือเปล่ามันไม่แดงนะเนี่ยอุ้ยแม่งตาม หลังมาติดๆเลยอะ ผมได้ยินเสียง ไฟสีแดงเหรอน่าจะหน้าร้านไอ้นี่ปะ เออใช่ใช่ใช่ หน้าร้านสะดวกซื้อ แค่ไปแปะ ก็น่าจะรอดมั้งโอ้โหไฟเสียกันทั้งหมู่บ้านเลย เฮ้ยทำไมทางเป็นอย่างงี้อ่ะ กูจะให้กูซอกแซกทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูก็โดนเคี้ยแม่งไล่หลังมาแล้ว แล้วเราพิวซะด้วยสิเอวหวานซะด้วยสิมาสิ <laughs> มึงทำอะไรกูได้แค่นี้เหรอวะ อ้าว มันจบลงแล้วเหรอ ที่ร้านสะดวกซื้อยังปิดร้าน ไม่รู้ว่าโดนผีหลอกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าร้านเจ๊งไปแล้ว ทางที่ต้องไปได้ไม่ได้อีก มันมืดๆกว่าเดิมอะครับคุณผู้ชม หรือผมคิดมากไปเองวะว่ามันมืดๆนะ รู้สึกว่ามืดกว่าเดิมอะเจอประมาณ 3-4 รอบยังไม่รู้เลยว่าคือตัวอะไร แต่ผีแน่ๆอะผีก็คือใช่แน่แต่ว่าผีอะไร เอาเลยบ้าน บ้าเอ้ย กลับมาบ้านแสนสุข เงียบจัดๆเอาใจกันไปคืนเหรอเอาแสดงว่าจบแล้วดิ หรือเปล่า แต่กันต้องอยู่ในห้องน้ำอ่ะโอเคอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยเอียงคอบริษัท ยังไม่ได้เอาใจกันไปคืนพ่อเลย พ่อกลับบ้านมาด่าแน่เลยเอาใจกันไปเล่นแต่ก็ดูเหมือนว่าเราจะรู้วิธีการเรียกว่าไง จะบอกว่ารู้วิธีการไล่ก็ไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ก็โดนสรุปว่ารู้ป่าวะอาจจะรู้คร่าวๆแต่อาจจะไม่ได้รู้วิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีการเอายันใส่ลงไปในแจกันแล้วก็แจกันไปวางที่ห้องน้ำซึ่งเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรือเปล่าแต่ดูเหมือนจะสงบได้นิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับโอเคครับก็จบแล้วนะสำหรับเกม MIERI-SAN นะครับ เป็นไงบ้างครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวิบัวครับ